classic ด้วยนะบวกเทคโนโลยีด้วยนะครับมาเป็นคู่นี้ครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Ari Bootroom
เราจะยกสของโลกฟุตบอลไว้ที่หน้าจอคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะฮะปีใหม่นี้นะครับก็มาเจอกับพวกเรา
ครับ
และบูทรูมตอนนี้เป็นบูทรูม สองพันสิบเก้า
อ่า เป็นโฉมใหม่
โฉมใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็ต้อนรับปีใหม่
ครับ
เราก็มีสตั๊ดตัวใหม่ๆ
อืม
ที่บอกได้เลยว่านี่
เรียกว่าเป็นการเปิดศักราชที่ดีมากอ่า
ยกนิ้วให้ ถูกต้อง Limited_Edition อีกแล้วครับต้องบอกไว้ก่อนเลยจะเป็นยังไงนั้นตัวที่เราไปไอเนี่ยมันมีคอนเซปต์ยังไงไปดูกันดีกว่าครับ
อ่า
เมื่อกี้เป็นไงเห็นแล้วนะฮะนั่นคือความ classic ของเจ้า copamundial เป็นรองเท้าสายพันธุ์เขาเรียกเยอรมัน
อ่า ก็เราย้อนเวลากลับไป
หนึ่งเก้าสี่เก้า เจ็ดสิบ
อ่า
ปีนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับซึ่งแต่ก่อนมันเป็นรองเท้าของตำนานไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลใครก็แล้วแต่
โอ้ยหลายคนเนี่ยก็พวกฟานแบ็คเคนบาวเออร์โลธามัตทิอุสเงี้ย
จะต้องมีแน่นอน ฟานเบเกเวอร์ ก็คือเยอรมันซะส่วนใหญ่
โอ้ยรวมไปถึงคันโตน่าด้วย
คันโตน่าก็เคยใส่รุ่นนี้นะครับแล้วก็เปเล่เปเล่มาถึงตรงนี้
เออ เออ
รองเท้าเนี่ยคือคอนเซปต์เขาคือความ classic
classic
ความดุดันความเข้ม
อืม
เขาเรียกว่าหนังแล้วก็หนังตัวที่หนังเนี่ยมันจะนิ่มมาก
อ่า
นะฮะแล้วก็ใส่สบายแน่นอนผมว่าเป็นรุ่นที่ใส่สบายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ามันมันด้วยคอนเซปต์ของเขานะตั้งแต่สมัยก่อนด้วยนะครับก็มันยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรใส่ไปถือว่าเป็นตัวที่มีเทคโนโลยีน้อยที่สุด
ครับ ใช่ ครับจนมาถึงณตอนนี้เนี่ย
ก็ว่าได้
ในปี สองพันสิบเก้าเทคโนโลยีก็เข้ามามีผลต่อพวกรองเท้า
ครับ รองเท้าความเร็วต่างๆน้ำหนักเนี่ยสำคัญมาก
อืม เขาก็เลยเอาทั้งสองอันเนี่ยมารวมกัน
ถูกต้องคลาสสิก
อ่า
classic ด้วยนะบวกเทคโนโลยีด้วยนะครับมาเป็นคู่นี้ครับน
นี่
ี่ เฮ้ยมัน มันเท่นะมันก็มีความขลังของแต่ละแต่ละซีรีส์ของมันนะแต่ตัวนี้เป็นตัว
ครับ
Limited_Edition
ใช่ เป็น copa เขาเรียกว่าครบรอบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ปีของทาง
ใช่
adidas นะครับ
ถูกต้อง
ก็ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย ก็จะเหมือนกับเจ้า copa ตัวนี้เลย
ถูก
อ่า
แต่น้ำหนักแตกต่าง
แตกต่างกันมาก
นะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยี Primeknit
ครับผม
ซึ่งผสมอยู่กับ อ่า เป็นหนังแท้ด้วยอ่า
ใช่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะฮะนั่นก็คือเขาอย่างแรกเลยที่เห็นหนังหนัง
ครับ อ่า อืม
หนังมันเป็นยังไงบ้างเค
ก็คือหนังตัว copamundial เนี่ยมันเป็นหนังแท้แต่เนี้ยเป็นการเอาผสมผสานระหว่าง
ครับ
Primeknit กับหนังแท้มารวมกัน
อืม
อ่า ถ้าเราดูจริงๆลายเย็บเนี่ยละเอียดมาก
ละเอียดมาก
รายละเอียดบนรองเท้าเนี่ยมันไม่ใช่การเหมือนไม่ใช่เป็นเป็นการปักแต่คือมันคือการใช้ด้าย
ครับ ครับ โอ้โหร้อยเข้าไป
ร้อย ละเอียดมาก แล้วก็น้ำหนักก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบาแต่
ค่อนข้างจะไปทางผ้า
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็น
อืม
Primeknit ผสมก็แต่ก็รู้สึก feeling หนังนะ
อืม
ใส่สบายแน่นอนแน่นอนผมบอกเลยเมื่อกี้ผมลองสวมใส่แล้วนะใส่สบาย
แต่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันยังทำให้เรารู้สึกถึงกลิ่นอายแล้วก็ความคิดถึงของสีที่เป็น
ครับ
classic อยู่เหมือนเดิม
อืมอืมอืม
รวมมาถึงช่วงส้นด้านหลังเนี่ยที่เขาเขียนว่า
อืมอืม
adidas เนี่ยเขาก็เปลี่ยนใหม่
ครับ อืม
โดยที่เขาใช้ฟอนต์เหมือนแปดบิต
แปดบิต
อ่า
เป็นก็คือให้นึกถึงความ classic ความสมัยโบราณ
อืม ครับ
นะสมัยก่อนอะไรเงี้ยมันยังไม่มีฟอนต์ที่เป็นแบบว่าเวกเตอร์เป็นฟอนต์ที่แบบสำเร็จรูปก็เป็นฟอนต์แปดบิตแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
นี่เลย
อ่าแล้วก็ถ้าลิ้นเนี่ยอย่างเจ้า Copa เนี่ยตัวเดิมเวลาพับออกมาหรือว่าจะไม่พับก็สวมใส่ได้แต่เนี้ยลิ้นตัวเนี้ยตอนพับมาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นเหมือน
อืม อืม เลขเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเลย
ก็คือสองตัวท้าย
ไม่ใช่เป็นครบรอบเจ็ดสิบปีของทาง
เลขท้ายสองตัว ครบรอบเจ็ดสิบปี
adidas ปีนี้ปีสองพันสิบเก้า
แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงิน
อืม
คอนเซปต์เขานะปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดำแดงขาว
ครับ
นะครับนี่ความแตกต่างเขาก็มีหลายอย่างชุดพื้น
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นการผสมผสานอีกหนึ่งที่ลงตัวเพราะว่าเจ้าชุดพื้นของเจ้า
อืมอืม
Copa ครบรอบเจ็ดสิบปีเนี่ยมันเป็นชุดพื้นของ Copa สิบเก้า
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นชุดพื้นที่เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ของรองเท้าสาย
อืม
Copa เลยก็ว่าได้พอชุดพื้นแบบนี้มาเนี่ยมันเป็น
อืม
Exo Frame
ครับ
จะทำให้การใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรการรักษา balance ของตัวเนี่ย
อ่า
ค่อนข้าง smooth มากแล้วก็สมดุล
ถูก แล้วก็ปุ่มนะฮะมาดูปุ่มก็จะเป็นปุ่ม
ครับ เขาเรียกเป็นปุ่มกลม
ปุ่มกลม
อ่าแต่มันไม่ได้เป็นปุ่มกลมเหมือนสมัยก่อนอ่าเพราะว่าสมัยเดี๋ยวนี้
อ่าเป็น ปุ่ม ปุ่มกลมครึ่งเสี้ยว อ้าวจริงๆอ่าอ่าเพื่อในการถีบตัว
<laughs> อ่าอ่าอ่าประมาณนั้น ถ้าเราดูดี ใช่
นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นกลมเลยการถีบตัวไปข้างหน้ามันจะช้า
อืม
ถ้าเป็นกลมมันจะได้อ่าหมุนสามร้อยหกสิบแน่นอน
เพราะว่าฟุตบอลสมัยใหม่อ่ะมันต้องใช้
อืม
speed ต้นแล้วก็ระยะพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ แต่คงไว้ที่สิบเอ็ดปุ่มเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะนี่เลย
อ่าการวางปุ่มก็จะเป็นเหมือนกันลองถ้าลองดูดีๆถ้าเราย้อนกลับไปดูกับ
อืม อืม
copamundial ชุดวางชุดปุ่มในตำแหน่งก็จะคล้ายๆกัน
อืม มาดูเชือกนะฮะก็จะเป็นไนลอนแต่ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นเชือกออกเป็นค่อนข้างผ้า
ครับ อืม
นะฮะทำให้อ่ามันอาจจะลุ่ย
มีโอกาสบางครั้งที่มันจะลุ่ยใช่
ใช่ใช่นะครับแต่ก็ทั้งสองตัวก็มีความ classic อยู่ในตัวแน่นอน
อ่า
ใครคิดถึงโอ้โหมันมันเป็นอะไรคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าผมอยากใส่ Copa แต่ตอนเนี้ยน้ำหนักมันเยอะ
ครับ
อาจจะแบบว่าใส่ไม่ไม่ไอ้นี่
น้องๆรุ่นใหม่อาจจะแบบไม่อินอ่าอันนี้เขาก็เลยทำออกมาเพื่อให้เอา
ใช่ ผสมผสานระหว่าง generation แล้วกัน
ใช
นะแล้วตรงนี้ก็เป็นด้ายสีทอง
่ อืม
ปักเข้าไป สวยงามมากนี่อยู่นี่ ราคาเท่าไหร่ครับเค
แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
แล้วมีจำหน่ายที่เดียว
ที่เดียวในในโลก
ที่อาลี ที่ <laughs> ในประเทศไทย
ในประเทศไทย โอเค
ใช่ที่อาลีสาขาสยามสแควร์แล้วก็ที่ช่องออนไลน์
ครับ
arifootballstore dot com
มีอะไรอีกที่มานอกจากตัวนี้
อ่าที่ไปมากกว่านั้นคือเขาไม่ได้มีเฉพาะฟุตบอลอย่างเดียวบนสนามเนี่ยพื้นหญ้าเขามีบนรองเป็นรองเท้าลำลองด้วย
ครับ อ่า เขามีอะไร อ่านอกจากเขามีสตั๊ดนะฮะเขามาเป็นในคอลเลกชันนะฮะมีรองเท้าฟุตซอล
อืม
นี่
หรือว่าจะใส่เป็นรองเท้าเป็นเขาเรียกว่าลำลองก็ได้ใส่ชีวิตประจำวันก็ได้
ก็ใส่ใส่ไปเที่ยวแล้วก็ตอนเย็นเตะบอลก็ได้ใส่ไปทำงานเสร็จตอนเย็นเตะบอลได้หมด
ครับ แต่พิเศษคือมีสองสี
สองสี
นี่
โอ้โห classic แบบ ไม่หยุดยั้งนะคือใส่อันนี้เอาจริงใส่ไปได้เลยใส่เที่ยวเลยแต่ตัวนี้ตัวตัวนี้สวยตัวนี้สวย
เท่นะ เออ ใส่ทำงานก็ได้แล้วออกไปเตะฟุตซอลออกไปออกกำลังกายเบาๆได้
นะครับ ครับมาในคอลเลกชันเดียวกัน
อ่ายังคงความ classic อยู่
ก็คือเอาคอลเลกชันเจ็ดสิบเนี่ย
ครับ
มาเล่นเป็นทั้งฟุตซอลแล้วก็สตั๊ด
ใช่
แล้วก็ใส่เที่ยวได้ด้วย
อืม
นะครับก็
ก็อยู่ที่ราคาที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะ
หกพัน บาท
เออ
โอ้ limited ไหมอันนี้มี
limited เหมือนกัน
มีจำนวนจำกัดเช่นเดียวกัน
ใช่จำนวนจำกัดนะครับ
นะครับนี่แหละฮะเปิดศักราชด้วย Ari Bootroom สองพันสิบเก้ากับตัวพิเศษแบบนี้ที่เดียวนะฮะที่
ครับ
Arifootball นะครับยังไงวิธีการสั่งซื้อทำไงเค
ก็มาที่ Ari Football สาขาสยามสแควร์ซอยหก
ครับ
หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็คือ arifootballstore dot com อ่า
อืม ยังไงนะก็ฝากติดตามรายการ Ari Bootroom สองพันสิบเก้า ด้วยนะปีนี้เราก็รับประกันเช่นเดิมจะหาอะไรมาให้ได้ทุกคนเนี่ยได้ดู
อืม ครับ
นะแล้วก็ได้รีวิวให้ทุกคนได้ทราบว่าโลกฟุตบอลตอนนี้มันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงบ้าง
และเราก็จะเอาสิ่งที่พิเศษเหนือกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมามาทำให้ท่านดูด้วยนะครับ
ถูกต้องยังไงวันนี้ต้องบอกคำเดียวว่าโคตรจ้าบ
โคตรจับ
จ้าบมันคือ เก้าสิบเนี่ย
อ่า
คำพูดแบบสมัยก่อนเขาเรียกจ้าบ
อ่าวินเทจวินเทจหน่อยไม่ทัน
เกิดทันไหมนะ จ้าบแบบจ้าบมากเลยอะไรเงี้ยจ้าบจ้วงไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรจ๊ะ
นั่นจ้าบจ้วง เออและยังไงนะต้องขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมาขนาดนี้สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาดูฝากกด
อืม
subscribe ไลค์แชร์นะข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโลกฟุตบอลเราจะยกไว้ให้คุณที่นี่เพราะเราคืออาริบุญลูม
เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้ที่หน้าจอคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จ้าบอะเข้าใจปะ
อ่า
มันจ้าบอะ
ผมเอาคู่เนี้ย
เอาดิเอาดิ